ยศให้นะฟังให้ถนัดถนัดเลยนะยศของเธอเนี่ย ยศของเธอนั่นก็คือขุนซอกแซกตามซ่อง รับไปซะ
โอ้ชื่อเหมาะเลย
เข้าทางเลย
เออ
คนนั้นน่ะ แกคนนั้นน่ะชื่ออะไรเหรอ
สิงสาราสัตว์พี่ค่ะ
สิงสารสัตว์รับยศไปเลยนะยศของเธอนั่นก็คือขุนธนงทะลึ่งไล่กระโดดไทยพเรียนทอง
เอออะไรนะพี่ค่ะหม่อมฉันฟังไม่ทัน
ขุนธนงทะลึ่งไล่กระโดดไทยพเรียนทอง
โอ้ โอ้แต่งตั้งให้เก้ากระหม่อมฉันเป็นถึงขุนทะลวงทะลึ่งไล่กระโดดแทงกะหรี่ร้องเลยพี่ค่ะ ดีนะคุณรู้ทันน่ะนะ
วันหลังพูดชัดๆนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ๊ย
ก็ฉันพูดไวแล้วไป
เดี๋ยว นิวยอร์กเลย
รีบกลับเมืองก่อน
ทำไม
ยอร์กเลย
เถอะจ้า
ขอพระทัยมากพะยะค่ะหญิง
เข้าเมืองวันนี้เลยนะแม่ทัพสิงแก้ว
รับได้เกล้าพะยะค่ะ
แม่นางข้าหลวงถ้าถึงเมืองแล้วเนี่ยจัดเตรียมที่พักให้ทหารใหม่ด้วยนะจ๊ะ ทหารใหม่ ฝากด้วยนะจ๊ะ
ไปถูกไหม
กนกวัน
จะดูแม่ควัน
เป็นผู้หญิง
ชนก ก็ดู หน้าอก อวบอัน
เข้าใจมองซะด้วยนะ
จะดูน้องสาวกนกวัน
พี่นาง
ก็รุ่นฉัน นะสา แต่ดูน้องสาว คนที่สาม ดูสวยงามไปทุกจุด ดูหน้าขาว บริสุทธิ์ ไม่มีจุด สิวฟ้า ทั้งสามสาว สามคน ดูหน้าสน หน้าเลือกให้อึดอัด ก่อนตัดเชือกก่อนที่จะเลือกจะหา แต่ใจนั้นหรือ มันดื้อรั้น ใจรักน้องจัน ดารา เมื่อเห็นเขามอง จ้องมอง
นอนเป็นเรือเลย
มองจนตา เป็นมัน
สวยอะสวย
ต้องนั่งวิตก อกสั่น เสียแล้วแม่จัน ดารา บอกพูดนั้น บอกเป็นยังไง
นี่คนนี้ก็สวย
ฉันชอบผู้ชายคนนั้น
แต่คนนี้หมดสิทธิ์แล้วมีลูกมีผัวไหม
ใคร ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
น้อยน้อยพูดถึงน้อย
เอา
คงไม่ชอบของฉัน โอ้มองแต่จัน ดารา
หัวอกและอก นึกชอ
เป็นอะไร
บนึกอยาก
ตายแล้ว
จะมอบหัวใจ เมื่อเขา มองมาในตา ใสๆทำให้
อะไร
หัวใจประมาท
พี่นาง
นี่
มึงไปไหนมาเนี่ย
กนกวันสงบเสงี่ยมหน่อย
เมื่อเห็นเขามองจ้องมา
มันรู้ตัวเลย
เป็นอะไรหรือเปล่า
เหมือนสายฟ้า พาฟ้า หัวใจวิววิว วัดว่า มันคงเป็นวาสนา อยากจะ รับรักศรรามกลัวหลอกให้ช้ำอกช้ำ
เอาล่ะน้องหญิงกลับเมืองกันได้แล้วนะไปพักผ่อน
เพคะ
ทำตัวตามสบายเลยนะสิงแก้ว
เชิญเสด็จพระยาค่ะ
ไม่รู้สิล่ะ
โอ้
อะ อะไรเนี่ยแม่จันดาราต้องให้บอกเหรอ จะลุกจะเดินจะนั่งเหรอฮะ
ขากุ้ง
เห็นผู้ชายไม่ได้เลย ถ้าเป็นแหมกระมัดกระเมียน โอ้เอ้ย เออแก้วเดี๋ยวถ้า เดี๋ยว เดี๋ยวหญิงจะมาเยี่ยมหานะ ไม่รู้หล่อจังเลยอะ
ไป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  ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง